เคยพูดไปเลยเล่น พูดหน่อยเอา
EP 5นะครับ ก็เป็นการเต้นรำในฝันของหลาย ๆ คน ไม่รู้ว่าหลาย ๆ คนไหมแต่หนึ่งในนั้นเป็นผม ผมรู้สึกว่าแบบ EP 5 มันคือการตอบโจทย์คำว่าโรแมนติกมาก ๆ คือซีรีส์ช่องของเรามันคือโรแมนติกใช่ไหมครับ แล้วมันมีการเต้นรำแล้วก็เป็นเต้นรำที่มี love scene ด้วย ก็เป็นอะไรที่ใหม่ ๆสำหรับวงการวายก็คิดว่าน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอีกซีนหนึ่งที่แฟนๆน่าจะชอบกันครับ
ชอบ ชอบเรื่องที่เรา
ใช่ฟินกว่าเดิมไหม
เอาจริงๆมันเป็นสิ่งที่ผมไม่คิดว่าชีวิตจริงผมจะแบบจะได้ทำอะไรอย่างเงี้ยแต่พอในซีรีส์ผมก็ชอบอะไรที่โรแมนติกดี ก็มั่นใจว่าผู้ชายแบบ 90% ไม่เคยเต้นรำกับคนรักของตัวเองในชีวิตจริง
เฮ้ยแม่ฉันก็เคย เพราะแม่ฉันก็คือเธอ
ไม่ตอนเต้นรำอ่ะเราไปเรียนหัดเต้นรำเพิ่ม
ที่ Hunter Village
เรียน Hunter Village
เรียนมาพร้อมกันอย่างเงี้ยหรอ
ก็
ใช
ใช่ครับ
่
ก็ทุกอย่างที่เราทำในซีรีส์ก็ทั้งหมดเลยขี่ม้าว่ายดำน้ำเต้นรำ
แล้ว คือเรียนที่นี่เหรอ
ก็อย่างที่นี่
คือขี่ม้ามีเรียนที่นี่ด้วย
ไม่ใช
มีเขินกันไหม่
อะไรนะ
มีเขินกันไหม
เล็กน้อย
เล็กน้อยครับ
บางทีเขายิ้มน่ารักแล้วก็
แต่ว่าชอบรอยยิ้มของเขาตรงไหน
เขาการันตีเองผมไม่ได้อะไรนะครับ
จริงๆพอ EP ต่อไปมันจะเริ่มแบบโรแมนติกขึ้นจาก
ผมรู้สึกว่าไม่ได้โรแมนติกขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าจะมีอย่างอื่นแทรกแซงเข้ามาเยอะกว่าเดิมความเข้มข้นมันอัดแน่นมากขึ้นผมรู้สึกว่า เรื่องเนี้ยความโรแมนติกมันไปสุดแล้วแต่ว่ามันจะมีอย่างอื่นเข้ามาเสริมมันทำให้รู้สึกว่ามันโรแมนติกมากขึ้นแต่จริงๆแล้วมันสุดมาตั้งแต่แรกแล้วมันก็โรแมนติกมากๆแซ่บมากๆมันก็มาตั้งแต่แรก แต่ว่า EP ต่อไปอ่ะมันก็เรียกว่าเหมือนเรา เรียกว่าเคี่ยวน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันเข้มข้นมากขึ้น น้ำอะไร
บัวลอยก็ได้บัวลอย
บัวลอย อย่างเราเคี่ยวน้ำบัวลอย ให้มันเข้มข้น ทุก EP มันก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆใช่ใช่ใช่
คือพี่เขาใส่ผมอยากจะอุปมาอุปไมย
จะพูดไม่เป็นไม่รู้จัก
จริงๆผู้ชอบตัวละครกับรถของยังไงดีกว่า
โอ้ยชอบเพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าผมเป็นตัวละครได้ผมคงจะแซ่บมาก แล้วพี่ๆแบบอาจจะคงจะแบบหลงรักผมไปแล้ว
อ่า
คนที่ดูสัมภาษณ์นี้อยู่ก็คงจะคลั่งไคล้ผม แต่จริงๆแล้วผมมันไม่ใช่ จริงๆแล้วผมคนรักเดียวใจเดียวแล้วก็เรียกว่าไม่ค่อยเจ้าชู้แล้วก็เล่นหูเล่นตาใคร ในเรื่องครับ
ยากค่อนข้าง
ส่วนตัวละครผมรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่น่าเอ็นดูมากแบบมันน่ารักแล้วก็เหมือนเราในประมาณ10 ปีที่แล้วที่แบบยังไม่ได้เข้าใจโลกอะไรมากมายแล้วก็เหมือนแบบ
เราจะแบ่งอายุ 25
ก็ประมาณ15เหมือนคนอายุ15ที่แบบกำลังแบบอยากรู้ว่าความรักคืออะไรอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอ่ะใครที่อยากมาดูแล้วก็ย้อนวัยตัวเองแบบ remind ถึงตัวเองตอนนั้นอะไรเงี้ยก็สามารถเข้ามาดูได้มันก็จะเป็น mood แบบวายแบบน่ารักน่ารักตอนฝึกงานอะไรเงี้ยครับใช่ผมเชื่อนะว่าหลายๆคนที่นั่งอยู่ตรงนี้หรือว่าที่ฟังอยู่อ่ะน่าจะเคยฝึกงานแล้วก็อาจจะทำงานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอ่ะหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในซีรีส์เรื่องนี้อาจจะเคยเกิดขึ้นกับทุกๆคนก็ได้เพราะฉะนั้นมันก็เขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งที่จะสามารถทำให้ relate กันได้ระหว่างคนดูกับซีรีส์ครับ
เราเคยประสบการณ์ที่จริงกับ
เคยเต้นรำ
ไม่
จะได้รำบ้างครับเล็กน้อยตอนไปต่างประเทศ
เคยเรียนมาก่อน
ไม่เคย แต่ก่อน แต่ว่าพอไป fan meeting อะไรเงี้ยคอนเทนต์มันสวยดีแล้วก็ชวนว่าเอ้ยถ้ามีคอนเทนต์นี้อ่ะมันเต้นรำน่ารักดีเราที่เนี่ยมันเหมาะกับการเต้นรำด้วยชุดเราด้วยมันลองเต้นรำดูไหมอะไรเงี้ย
แล้วตอนนั้นเราไปที่ประเทศอะไรนะ
อิตาลี
อิตาลีแล้วที่อิตาลีอ่ะเขา ผมเห็นแบบเขาเรียกว่าคนแบบแม่แม่คนที่แก่แบบแต่ประมาณ90เป็นผู้ชายผู้หญิงเดินจับมือกันแล้วเขาก็เหมือนเต้นกันอะไรเงี้ยแล้วเขาก็
ใช่ใช่
แบบให้อีกคนนึงหมุนอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกอุ้ยโรแมนติกจังเลยทำไมเป็นเมืองที่โรแมนติกขนาดนี้อะไรเงี้ยเราก็ชวนน้องอยากทำบ้างอยากเต้นรำแบบนั้นอะไรเงี้ย แล้วก็ทำลงในโซเชียลปรากฏว่าคลิปนั้นอ่ะเป็นคลิปที่ยอดวิวเยอะที่สุดที่ผมเคยทำมาเลย ก็สามารถเข้าไปดูได้มันเป็นอีกหนึ่งวายที่ผมรู้สึกว่าแฟนๆน่าจะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเต้นรำอ่ะต้องเป็นมอสแบงค์
เอาจริงผมบอกขอแก้ข่าวหนึ่งอย่างตอนเรื่องที่แล้วอ่ะผมบอกว่าอยากให้แฟนๆซื้อดอกไม้มาผมรู้สึกว่ามันเสียเงินมันเปลืองเงินโดยใช่เหตุอะไรเงี้ยแต่ตั้งแต่ผมไปต่างประเทศมา ผมเห็นแบบคนสูงอายุที่เขาเดินจูงมือกันอ่ะผู้หญิงทุกคนเกือบทุกคนแล้วกัน 99% จะมีดอกไม้
ใช่ ดูน่ารักมากเลย
ใช
แล้วคนที่ให้อ่ะก็คือคุณลุงที่แบบแก่ๆแล้วบอกว่าแบบเป็นเรียวให้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ถือไปด้วยกันเดินต้อยๆก็รู้สึกว่าอุ๊ย
่ คุณลุง แต่เราก็ไม่
วายดีจัง
ได้เห็นเขาตอนที่เขาให้กันแบบนั้นแต่ว่าเราก็เห็นว่าอุ้ยมีแบบคุณยายเขาจะถือดอกไม้เกือบทุกคนเลยแล้วก็คุณตาเขาจะถือกระเป๋าให้คุณยายอะไรเงี้ยตั้งแต่วันนั้นมาผมรู้สึกว่าขอเปลี่ยนคำพูดแล้วกันว่าใครที่จะซื้อดอกไม้มาแบบเรายินดี
ใช่
แล้วมีถือดอกไม้ไปให้บ้างยัง
ก็ให้ตลอด
จริงๆในคอนเทนต์ตอนนั้นน่ะบรรยากาศมันก็ได้ แล้วก็สถานที่มันก็ได้เนาะตอนที่แบบเล่นกันตอนนั้นมีคุยอะไรกันไหมอะไรเงี้ย เพราะว่า moment ตรงนั้นมันได้มากโรแมนติกมากไง
ไม่มี ไม่มีคุยกันทั่วไปคุยกันทั่วไป
มัน ก็ไม่ได้มีเนาะ แต่มีลงรูปไปบ้างนะไปส่องดูได้ช่วงนั้น
เออ
แล้วคุยกันทุกวันอยู่แล้วไม่รู้จะคุยอะไร
บอกรักกันทุกวัน
<laughs> พูดได้เหรอเรื่องแบบนี้
อะไรนะ
มันรู้กันสองคน
พูดได้พูดได้แต่นี่ก็รู้แต่มันไม่ได้ยิน
อ๋อเหรอ
ไม่ได้ยิน
พี่ดูนะ ก็มีบ้าง
เออส่วนใหญ่ใครเป็นคนบอกรักใครก่อน
พูดว่าอะไร
ว่าอะไรบอกรักให้ก่อนเหรอเห็นแบงค์ที่เป็นคนบอกรักเราก่อน
อะไรนะ
แบงค์ชอบบอกรักผมก่อน
ปากหนักเหมือนหินนะ ก็หาอะไรทุบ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 
เราจริงๆไม่เราบอกเขาตลอดแหละแต่เขาคงไม่ได้ยิน
ต้องพูดก่อนใช่ไหมถึงจะได้ แต่เราบอกให้ทุกคนได้ยินหน่อยได้ไหม
ไม่เราบอกในความรู้สึกของเราไงการกระทำของเราทุกครั้งทุกอย่างที่เราทำกับเขาแปลว่าเราบอกรักเขาแล้ว
ไม่แล้วเราได้ยินไหมเราได้ยินไหม
อะไรนะครับ
ได้ยิน
ต้องประกาศออกสื่อ
เออไม่เราได้ยินไหม
เราไม่ได้อยากให้ทุกคนได้ยินไง อยากเก็บไว้ฟังกันสองคน
ทุกคนช่วยปิดหูได้ไหมครับ เฮ้ยทุกคนปิดกันหมดแล้ว
ในเรากระซิบให้ได้หน่อยกระซิบให้
ก็จะอย่างนี้ไง
เฮ้
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
เอาล่ะไม่บอกกันหรอก จริงๆเวลาเขามี moment หวานเราเนี่ยเรา feedback กับเขา
ก็
ผมรู้สึกดีครับ ใช่เพราะว่าคือ จริงๆเขาเรียกว่าใครที่ทำดีกับเราเราต้องรู้สึกดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าการที่เขาทำกับเราเรารู้สึกดีแล้วก็รู้สึกแบบมีความสุข บางทีแบบเรื่องเล็กน้อยๆอ่ะที่มันอาจจะเป็นธรรมดาที่เรามองข้ามอ่ะมันอาจจะทำให้วันนั้นเรามีความสุขมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราแบบ enjoy ชีวิตมากขึ้นก็ได้อย่างเช่นการยิ้มวันนี้ผมยิ้มให้กับคนคนหนึ่งแล้วเขาก็ได้รับรอยยิ้มผมไปแล้วเขาก็ไปส่งต่อรอยยิ้มนั้นต่อไปมันก็เหมือนเป็นการส่งต่อความสุขเหมือนกับเขาที่เวลาเขาทำกับผมผมก็มี energy แล้วผมก็ยิ้มให้กับแฟนๆทุกคน ส่วนหนึ่งที่รอยยิ้มที่มีทุกวันนี้ก็อาจจะเป็นเพราะเขาด้วย อาจจะเป็นไปได้
ฝากซีรีส์หน่อย
โอเคฝากซีรีส์นะ อะไรฮะ อะไรนะ
ฝากซีรีส์นะ
เอาจริงๆพูดสั้นๆแล้วกันไม่อยากขายเยอะก็พูดแค่ว่าซีรีส์สนุกมากโคตรแล้วก็แบบเป็นซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่ามันดีแล้วก็คุ้มค่าสุดในการดูอยากให้ทุกคนนะ โอเคเอาใหม่หนึ่งสองสาม ก็ฝากกันสั้นๆแล้วกันนะครับผมเป็นซีรีส์ที่น่ารักโรแมนติกแล้วก็เป็นซีรีส์ที่ทำให้ดูถูกคนดูแน่นอนใครที่กดเข้ามา ยิ้มแย้มมีความสุขแล้วก็อยากติดตามตอนต่อไปแน่นอนครับ EP 5ที่ผ่านมาก็เข้มข้นสุดคิดว่าเป็น EP ที่ตั้งใจทำมากแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบ EP ต่อไปก็ไม่น้อยหน้าแน่นอนครับก็ฝากด้วยนะครับผมพันคดีวายเพียงชลาลัยครับ
ใช่ครับก็ใครที่รู้สึกแบบกำลังหาซีรีส์ดูรู้สึกว่าช่วงนี้ว่างๆเหงาๆหรือว่าช่วงนี้เครียดก็แล้วแต่จากการทำงานใดๆก็ผมหวังว่าซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นอีกหนึ่ง choice ที่ทุกคนเลือกแล้วจะมีความสุขทุกครั้งที่ดูแล้วก็จะมี energy บวกแล้วก็จะมีความสุขทั้งอาทิตย์นั้นเลยแล้วผมก็เชื่อว่ามันเป็นซีรีส์ที่สามารถดูได้ ทุกวัยเลยก็สามารถมาดูได้นะครับก็ฝากด้วยนะครับกับ เพียงชลาลัย Sunset X Vibe ครับ
ขอบคุณครับ
ฝากด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ทุกคน คนไหนถ้าอยากจะได้สกู๊ปใครเพิ่มเติมเชิญด้านในแอร์เย็นๆค่ะตอนนี้
แล้วแม่
ทลายโต๊ะ
น้องมอสน้องแบงค์
ไปข้างในเย็นๆอาจะตายแล้วค่ะ
เสร็จแล้วขอทางนี้ด้วยนะคะ
ตามไปห้องแขกค่ะ
ต้องมีด้วยนะคะ จุ๊บกันหน่อยจุ๊บกันหน่อย แรงมากยังไม่โดนเลยอ่ะ ไปเชียร์มวยจุ๊บกันหน่อยจุ๊บกันหน่อย จุ๊บกันหน่อย
ออกนอกทาง
ไอเราก็บ้ายอนะ
หันทางนู้นจะหันทางนี้รอบหนึ่งนะคะรับมาเต็มเลย ขอตรงกลางก่อนแล้วก็ฝั่งนี้รอบหนึ่งค่ะ อ่ะตรงกลางยืนนิ่งๆตรงกลางยืนนิ่งๆถ่ายรูป แล้วก็หันไป หันซ้ายอาจุ๊บกันได้หันขวา อาจุ๊บกันได้ทีนี้พี่โอ ไม่บอกเลย เอาละ
ฝ่ายบิวมาก
เอาละ
เจอแล้วกับตันเรือกับตันเรือ
เล่นไปไกลแล้วนะ คนเชียร์นะ